สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ BigSeller คลิปนี้จะแนะนำวิธีการสร้างใบสั่งซื้อ 1688 หรือซิงค์คำสั่งซื้อ 1688 กับ BigSeller ค่ะ โดยประโยชน์ของฟังก์ชันนี้ก็คือ BigSeller สามารถสร้างคำสั่งซื้อ 1688 ด้วยตนเอง หรือคุณสามารถซิงค์คำสั่งซื้อ 1688 เข้ามาที่รายการใบสั่งซื้อของ BigSeller และดำเนินการรับสต็อกเข้าคลังได้ ลดการทำงานซ้ำซ้อนในการสร้างใบสั่งซื้อ ผู้จัดซื้อและทางบัญชีไม่จำเป็นต้องสลับระบบ ซึ่งสามารถปรับปรุงความเร็วในการประมวลผลคำสั่งซื้อได้อย่างมาก ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เชื่อมต่อบัญชี 1688 หากต้องการเรียนรู้วิธีการเชื่อมต่อบัญชี 1688 สามารถดูคลิปที่แล้วหรือค้นหาคลิปผ่านช่องทางของเราได้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เพิ่มสินค้า 1688 และทำการจับคู่ ก่อนซิงค์ใบสั่งซื้อ ขอแนะนำให้คุณสร้างการจับคู่ระหว่างสินค้า 1688 และ SKU Merchant ด้วยตนเองก่อน หากไม่ได้สร้างการจับคู่หลังจากซิงค์ใบสั่งซื้อ 1688 กับ BigSeller แล้ว คุณต้องจับคู่ด้วยตนเอง ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการเพิ่มสินค้า 1688 ก่อนนะคะ จะมี 2 วิธีค่ะ เพิ่มเป็นเดี่ยวหรือเพิ่มเป็นชุด หมายเหตุ เมื่อเพิ่มสินค้า 1688 ซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้องจะถูกเพิ่มโดยอัตโนมัติ หลังจากเพิ่มซัพพลายเออร์แล้ว ถึงจะสามารถเลือกซัพพลายเออร์ได้เมื่อสร้างใบสั่งซื้อ 1688 กดสินค้าคงคลัง กดจับคู่กับสินค้า 1688 กดเพิ่มสินค้า 1688 สามารถเลือกได้ว่าเพิ่มเป็นเดี่ยวหรือเพิ่มเป็นชุดได้ ตอนนี้กดเพิ่มเป็นเดี่ยวก่อนนะคะ เราสามารถเข้าในเว็บไซต์ของ 1688 แล้ว หลังจากนั้นเลือกสินค้าที่เราต้องการเพิ่มแล้ว Copy Link และวางลิงก์สินค้า 1688 ไว้ในตรงนี้ คลิกรับสินค้า 1688 ตอนเพิ่มสินค้าระบบจะตรวจสอบว่าสินค้ามีอยู่แล้วหรือไม่ตามสินค้า 1688 และ SKU 1688 หากยังไม่มีระบบจะเพิ่มเข้ามา หากมีอยู่แล้ว ระบบจะอัปเดตข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลย นี่เป็นสินค้า 1688 ที่เราเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ ต่อไปลองเพิ่มเป็นชุดดูได้นะคะ กดเพิ่มสินค้า 1688 และกดเพิ่มเป็นชุด สามารถวางลิงก์สินค้า 1688 ไว้ตรงนี้แล้วกด Enter และ Copy ลิงก์อื่น และวางลิงก์อื่นเข้ามาได้นะคะ สามารถเพิ่มสินค้า 1688 ได้สูงสุด 100 รายการในครั้งเดียวค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึก ขั้นแบบนี้ก็แสดงว่าเพิ่มสำเร็จได้ 2 รายการแล้วนะคะ กดปิดได้เลย ต่อไปเรามาดูขั้นตอนทำการจับคู่นะคะ กดรายการยังไม่จับคู่ และคลิกที่นี่เพื่อจับคู่กับ SKU Merchant ได้นะคะ หลังจากเพิ่มสินค้า 1688 และทำการจับคู่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 3 สร้างหรือซิงค์ใบสั่งซื้อ 1688 นะคะ เข้าไปที่เมนูการสั่งซื้อ กดกล่องล่าง หลังจากนั้นกดใบสั่งซื้อ 1688 คลิกใบสั่งซื้อ 1688 เราสามารถเลือกซิงค์ใบสั่งซื้อ 1688 โดยซิงค์เป็นชุดหรือซิงค์ใบสั่งซื้อที่ระบุ หรือสร้างใบสั่งซื้อ 1688 ได้นะคะ หมายเหตุ ขอแนะนำให้คุณเพิ่มสินค้า 1688 และสร้างการจับคู่ก่อนที่จะซิงค์หรือสร้างใบสั่งซื้อ 1688 โปรดดูขั้นตอนที่ 2 ดังกล่าวนะคะ หากคุณต้องการสั่งซื้อสินค้า 1688 จาก BigSeller หมายถึงสร้างใบสั่งซื้อ 1688 บน BigSeller โปรดกดสร้างใบสั่งซื้อ 1688 กรอกข้อมูลและสร้างใบสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้ลองกดสร้างใบสั่งซื้อ 1688 ได้นะคะ เข้ามาในหน้านี้แล้วกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะคลังสินค้าที่รับสามารถเลือกตามความต้องการค่ะ Supplier ใบสั่งซื้อเดียวสามารถเลือก Supplier ได้เพียงรายการเดียวเท่านั้นนะคะ เลือกตามความต้องการได้ค่ะ หมายเลข tracking หากมีหมายเลข tracking สามารถกรอกไว้ในช่องนี้นะคะ หากมีหมายเลข tracking หลายรายการกดเพิ่มแล้วและเพิ่มเข้าไปได้นะคะ เสร็จแล้วกดส่งค่ะ เวลาที่จะมาถึงโดยประมาณเลือกตามความต้องการได้นะคะ ข้อมูลค่าใช้จ่าย หากมีข้อมูลค่าใช้จ่ายต่างๆ สามารถกรอกข้อมูลตามความต้องการได้นะคะ ต่อไปข้อมูล 1688 บัญชี 1688 เลือกบัญชีตามความต้องการได้นะคะ ประเภทคำสั่งซื้อ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อทั่วไปหรือคำสั่งซื้อจำหน่ายได้ค่ะ ที่อยู่ ระบบจะเลือกที่อยู่เริ่มต้นของบัญชี 1688 ที่เลือกไว้โดยอัตโนมัติ หากไม่มีที่อยู่เริ่มต้น ให้ใช้ที่อยู่ที่เลือกของการสร้างใบสั่งซื้อครั้งล่าสุด หากไม่มีที่อยู่ให้เลือก โปรดกรอกที่อยู่รับของให้เรียบร้อยที่ระบบ 1688 ก่อน แล้วค่อยกดปุ่มซิงค์ตรงนี้นะคะ ข้อความ 1688 ข้อความที่กรอกจะถูกซิงค์ให้กับซัพพลายเออร์หลังจากทำการสั่งซื้อเรียบร้อย ต่อไปกดเลือก SKU Merchant เลือก SKU Merchant ที่ต้องการ ใบสั่งซื้อแต่ละรายการสามารถเลือก SKU Merchant ได้สูงสุด 50 รายการ หากต้องการสั่งซื้อเกิน 50 SKU Merchant โปรดสร้างใบสั่งซื้อหลายรายการนะคะ เสร็จแล้วกดยืนยัน ต่อไปกรอกจำนวนการสั่งซื้อ หากเรามี SKU Merchant หลายรายการ และต้องการแก้ไขจำนวนการสั่งซื้อเป็นชุด สามารถกดแก้ไขเป็นชุดตรงนี้ได้นะคะ หากต้องการเพิ่ม SKU Merchant อื่นๆ สามารถกดเลือก SKU Merchant ตรงนี้ได้นะคะ กดต่อไป บัญชี 1688 เมื่อกี้หมดอายุแล้วไม่มีที่อยู่รับของ ตอนนี้เปลี่ยนบัญชีที่ใช้งานอยู่ แล้วจะมีที่อยู่รับของออกมาโดยอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วกดต่อไป จะมีหน้าพรีวิวการสั่งซื้อออกมานะคะ ต่อไปสามารถเลือกหัวข้อยกเลิกบันทึกหรือบันทึกและสั่งซื้อกับ 1688 หากเรากดบันทึกใบสั่งซื้อจะถูกบันทึกลงในกล่องล่าง ลงในกล่องล่างตรงนี้ค่ะ และจะไม่ส่งใบสั่งซื้อ 1688 กับซัพพลายเออร์ หากเรากดบันทึกและสั่งซื้อกับ 1688 ใบสั่งซื้อจะถูกบันทึกลงในกล่องล่าง และคำสั่งซื้อจะถูกสร้างขึ้นในระบบ 1688 เพื่อสั่งซื้อ แล้วคุณต้องยืนยันข้อมูลการสั่งซื้อและชำระเงินที่แพลตฟอร์ม 1688 ค่ะ ลองกดบันทึก ใบสั่งซื้อจะถูกบันทึกในรายการกล่องล่างก่อนค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 4 ส่งใบสั่งซื้อ เมื่อใบสั่งซื้อมีข้อมูลขนส่งแล้ว คุณสามารถเลือกใบสั่งซื้อที่ต้องการแล้วกดส่ง และใบสั่งซื้อจะถูกย้ายไปที่รายการระหว่างทางนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่ 5 รับของเข้าคลังหลังจากส่งของถึงคลังนะคะ การรับของเข้าคลังหมายถึงเพิ่มสต็อกเข้าคลังจะมี 3 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 รับสินค้าทีละใบสั่งซื้อ วิธีที่ 2 รับสินค้าทีละหลายใบสั่งซื้อ วิธีที่ 3 สแกนและรับสินค้า ขั้นตอนที่ 5 โดยเราสามารถดำเนินการในเมนูสินค้าคงคลังนะคะ โดยกดการรับสินค้า ในหน้ารายการและรับสินค้าจะสำหรับวิธีที่ 3 สแกนและรับสินค้าค่ะ รองรับการสแกนบาร์โค้ดเฉพาะสินค้า เพื่อตรวจสอบและรับสินค้าค่ะ ลดปัญหาการรับสินค้าผิด ต่อไปหัวข้อการรับสินค้าสั่งซื้อ ในหน้าการรับสินค้าสั่งซื้อ จะเหมาะสำหรับวิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 รับสินค้าทีละใบสั่งซื้อ หรือรับสินค้าทีละหลายใบสั่งซื้อค่ะ วิธีที่ 1 รับสินค้าทีละใบสั่งซื้อ เลือกใบสั่งซื้อที่ต้องการแล้วกดปุ่มยืนยันรับสินค้าตรงนี้ สามารถรับสินค้าทีละใบสั่งซื้อได้นะคะ ถ้าเราเลือกใบสั่งซื้อหลายรายการพร้อมกันแล้ว สามารถกดปุ่มยืนยันรับสินค้าตรงนี้เพื่อรับสินค้าทีละหลายใบสั่งซื้อนะคะ โดยวิธีที่ 2 รับสินค้าทีละหลายใบสั่งซื้อ สามารถรับของใบสั่งซื้อจากคลังสินค้าที่ต่างกันได้ ใช้ได้กรณีที่ใบสั่งซื้อทั้งหมดที่ได้ตรวจจำนวนสิ่งของตามจริงและถูกต้องแล้ว วิธีการสร้างใบสั่งซื้อ 1688 หรือซิงค์คำสั่งซื้อ 1688 กับ BigSeller ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากสนใจใช้งานระบบ BigSeller สแกน QR Code นี้และสมัครใช้งานฟรีได้นะคะ และฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางระบบ BigSeller สวัสดีค่ะ